พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมกันดารวิถี บทที่ 27 การแต่งตั้งโยชูวาสืบทอดหน้าที่โมเสส พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงขึ้นไปบนภูเขาอาบาริมนี้ แล้วมองดูแผ่นดินซึ่งเรามอบให้แก่คนอิสราเอล และเมื่อเจ้าได้เห็นแล้ว เจ้าจะจากไปอยู่กับประชาชนของเจ้าด้วย เหมือนอย่างอาโรนพี่ชายของเจ้าที่จากไปนั้น เพราะว่าเจ้าทั้งสองกบฏต่อถ้อยคำของเราในถิ่นทุรกันดารสิน ระหว่างที่ชุมนุมชนมาโต้แย้ง เจ้าไม่ได้ถวายความศักดิ์สิทธิ์แก่เราต่อหน้าเขาทั้งหลายที่น้ำนั้น นี่คือน้ำที่เมรีบาแห่งคาเดชในถิ่นทุรกันดารสิน โมเสสกราบทูลพระยาเวห์ว่า ขอพระยาเวห์พระเจ้าแห่งจิตวิญญาณมนุษย์ทุกคน ทรงแต่งตั้งชายคนหนึ่งให้อยู่เหนือชุมนุมชนนี้ ผู้ซึ่งจะเข้าออกต่อหน้าเขาทั้งหลาย ผู้ซึ่งจะนำพวกเขาเข้าออก เพื่อว่าชุมนุมชนของพระยาเวห์จะไม่เป็นดุจฝูงแกะที่ปราศจากผู้เลี้ยง และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงนำโยชูวาบุตรนูนผู้มีวิญญาณอยู่ในเขามา แล้วจงวางมือของเจ้าบนเขา และให้เขายืนต่อหน้าเอเลอาเซอร์ปุโรหิต และต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมด แล้วเจ้าจงกำชับเขาต่อหน้าเขาทั้งหลาย เจ้าจงมอบอำนาจของเจ้าแก่เขา เพื่อให้ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเชื่อฟังเขา และเขาจะยืนอยู่ต่อหน้าเอเลอาเซอร์ปุโรหิต ผู้ซึ่งจะทูลถามเพื่อเขาตามหลักตัดสินของอูริม เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และเขาทั้งหลายจะออกไป และเข้ามาตามคำของปุโรหิต ทั้งเขาและคนอิสราเอลทั้งหมดกับเขา คือชุมนุมชนทั้งหมด แล้วโมเสสก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่าน ท่านจึงนำโยชูวามายืนต่อหน้าเอเลอาเซอร์ปุโรหิต และต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมด จากนั้นท่านเอามือวางบนโยชูวา และกำชับเขา ตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่งผ่านโมเสส พระธรรมกันดารวิถี บทที่ 28 การถวายบูชาประจำวัน และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงสั่งคนอิสราเอลและพูดกับเขาทั้งหลายว่า ของถวายบูชาของเราคืออาหารของเรา ซึ่งเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟอันเป็นกลิ่นที่พอใจเรานั้น เจ้าทั้งหลายจงเอาใจใส่ที่จะถวายบูชาแก่เราตามกำหนดเวลา และเจ้าจงกล่าวกับพวกเขาว่า นี่เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟที่เจ้าทั้งหลายต้องถวายแด่พระยาเวห์ เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่องทุกๆวัน ได้แก่ลูกแกะผู้อายุ1 ปี ไม่มีตำหนิ2 ตัว ลูกแกะตัวหนึ่งให้ถวายในเวลาเช้า และลูกแกะอีกตัวหนึ่งให้ถวายในเวลาเย็น พร้อมกับแป้งอย่างดี1 กิโลกรัม เคล้ากับน้ำมันที่สกัดมา1 ลิตรเป็นธัญบูชา ให้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่อง ซึ่งได้กำหนดไว้ที่ภูเขาซินาย อันเป็นกลิ่นที่พอพระทัย เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์ ส่วนเครื่องดื่มบูชาที่คู่กันนั้น ให้ถวาย1 ลิตรต่อลูกแกะ1 ตัว เจ้าจงเทเครื่องดื่มบูชาที่เป็นเหล้าถวายแด่พระยาเวห์ในที่บริสุทธิ์ ลูกแกะอีกตัวหนึ่งนั้นเจ้าจงถวายบูชาในเวลาเย็น และเจ้าจงถวายธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน เช่นเดียวกับในเวลาเช้า ให้เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟอันเป็นกลิ่นที่พอพระทัยพระยาเวห์ การถวายบูชาประจำวันสะบาโต และในวันสะบาโตนั้นได้แก่ลูกแกะผู้อายุ1 ปี2 ตัวที่ไม่มีตำหนิ และแป้งอย่างดี2 กิโลกรัม เคล้ากับน้ำมันเป็นธัญบูชา และเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน นี่เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวทุกวันสะบาโต นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่อง และเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน การถวายบูชาประจำของทุกเดือน และในวันต้นเดือนของทุกเดือน เจ้าทั้งหลายจงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์ ได้แก่โคหนุ่ม2 ตัว แกะผู้1 ตัว และลูกแกะผู้1 ปีที่ไม่มีตำหนิ7 ตัว จงเอาแป้งอย่างดี3 กิโลกรัมเคล้าน้ำมันเป็นธัญบูชาสำหรับโค1 ตัว แป้งอย่างดี2 กิโลกรัมเคล้าน้ำมันเป็นธัญบูชาสำหรับแกะผู้1 ตัว และแป้งอย่างดี1 กิโลกรัม เคล้าน้ำมันเป็นธัญบูชาสำหรับลูกแกะ1 ตัว ให้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวซึ่งเป็นกลิ่นที่พอพระทัย เป็นเครื่องบูชาเผาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์ ส่วนเครื่องดื่มบูชาที่คู่กันนั้น จงเอาเหล้าองุ่น2 ลิตรสำหรับโคผู้1 ตัว 1 ลิตรครึ่งสำหรับแกะผู้1 ตัว และ1 ลิตรสำหรับลูกแกะ1 ตัว นี่เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวประจำของทุกเดือน คือทุกๆเดือนตลอดปี และเอาแพะผู้1 ตัว เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปถวายแด่พระยาเวห์ ให้นำมาบูชานอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ที่ถวายต่อเนื่องและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน การถวายบูชาในเทศกาลปัสกา และวันที่14ของเดือนที่1นั้น เป็นปัสกาแด่พระยาเวห์ และวันที่15ของเดือนนี้เป็นเทศกาลเลี้ยง จงรับประทานขนมปังไร้เชื้อ7 วัน ในวันแรกให้มีการประชุมบริสุทธิ์ ห้ามเจ้าทั้งหลายทำงานอาชีพในวันนั้น แต่จงถวายบูชาด้วยไฟ เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์ คือเอาโคหนุ่ม2 ตัว แกะผู้1 ตัว และลูกแกะผู้อายุ1 ปี7 ตัว ต้องไม่ให้มีตำหนิ และเอาแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันเป็นธัญบูชาของสัตว์เหล่านี้ คือแป้ง3 กิโลกรัมสำหรับโคผู้1 ตัว แป้ง2 กิโลกรัมสำหรับแกะผู้1 ตัว และแป้ง1 กิโลกรัมสำหรับลูกแกะ1 ตัวของลูกแกะทั้ง7 ตัว และเอาแพะผู้1 ตัวเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป เพื่อลบมลทินบาปของเจ้าทั้งหลาย เจ้าจงถวายเครื่องบูชาเหล่านี้ นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวในเวลาเช้า ซึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่องนั้น พวกเจ้าจงถวายเครื่องบูชาดังกล่าวนี้ทุกวันตลอดทั้ง7 วัน คือถวายอาหารเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟเป็นกลิ่นที่พอพระทัยพระยาเวห์ นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่อง และเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน และในวันที่7พวกเจ้าจงมีการประชุมบริสุทธิ์ และเจ้าอย่าทำงานอาชีพทุกอย่างในวันนั้น การถวายบูชาในเทศกาลสัปดาห์ และในวันถวายผลรุ่นแรก เมื่อเจ้าทั้งหลายเอาธัญบูชาใหม่มาถวายแด่พระยาเวห์ในเทศกาลสัปดาห์นั้น เจ้าจงมีการประชุมบริสุทธิ์ ห้ามเจ้าทำงานอาชีพใดๆในวันนั้น และจงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ให้เป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระยาเวห์ คือถวายโคหนุ่ม2ตัว แกะผู้1ตัว ลูกแกะผู้อายุ1ปี7ตัว และถวายแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันเป็นธัญบูชา คือแป้ง3กิโลกรัมสำหรับโค1ตัว แป้ง2กิโลกรัมสำหรับแกะผู้1ตัว และแป้ง1กิโลกรัมสำหรับลูกแกะ1ตัวของลูกแกะทั้ง7ตัว พร้อมกับถวายแพะผู้1ตัว สำหรับลบมลทินของพวกเจ้า นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่อง และธัญบูชาที่คู่กันนั้น เจ้าจงถวายพร้อมเครื่องดื่มบูชาด้วย แต่ต้องไม่ให้มีตำหนิ